รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กอรมน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการใต้ฟ้าเมืองไทยนะคะ รายการที่จะนำข่าวคราวความเคลื่อนไหววิถีชีวิต วัฒนธรรมและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นประจำทุกๆสัปดาห์กันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ส่งผลให้การบริการทางการแพทย์ในพื้นที่ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นไม่ทั่วถึงค่ะ อีกทั้งบุคลากรทางการแพทย์ และสถานพยาบาลก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ประชาชนบางส่วนยังมีความลำบากในการเดินทางมารักษาพยาบาลจากทางภาครัฐอีกด้วยค่ะ
บังเอิญผมได้คุณหมอ ยุทธนา
ค่ะ
ผู้อำนวยการกองทันตกรรมมาจากโรงพยาบาลค่ายสุรนารี นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการทันตกรรมและท่านเสียสละท่านไม่ไม่ไม่มีคลินิกไม่เลยแต่ท่านชำนาญมาก ก็ไปช่วยใส่ฟันให้ชาวบ้าน
โอ้
ขณะนี้ใส่ฟันให้ชาวบ้านไปแล้วประมาณหกร้อยรายครับ
อุ๊ย ได้เยอะมากเลยค่ะ
วันหนึ่งทำประมาณสามสิบรายคุณหมอบอกผมว่าตามคลินิกหรือตามโรงพยาบาลวันดีหมอก็ทำแค่สี่ห้ารายเขาก็เขาก็พอแล้วเขาปวดมือแล้ว
ค่ะ
แต่ท่านทำถึง วันละสามสิบราย นะครับตอนนี้ชาวบ้านนี่ดีใจมากเพราะบางคนใส่ฟันเสร็จน้ำตาร้องไห้ครับ
ค่ะ ดูหนุ่มสาวขึ้น
ผมบอกว่าเนี่ย เราเนี่ยเวลาใส่ฟันจะได้นึกถึงทหาร นะครับว่าทหารเนี่ยลงมาเรามาดูแลเรามาช่วยเหลือพี่น้องนะครับ
<chuckles>
กรมแพทย์ทหารบกนะคะ จึงได้จัดหน่วยแพทย์สนับสนุนกิจการของกอรมนนะคะ คือศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้านะคะ ซึ่งเป็นหน่วยในความรับผิดชอบในการให้บริการทางการแพทย์ให้กับประชาชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลานะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนกองงานมวลชนและกิจการพิเศษในการสร้างเสริมมวลชนในพื้นที่เป้าหมายรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงค่ะ
เราจะมีชุดแพทย์และพยาบาลเนี่ยมา ในวัน พุธพฤหัสศุกร์จำนวนสามวันด้วยกันนะครับ โดยในวันพุธเนี่ยเราจะมีให้บริการฝังเข็มแก่ประชาชนด้วยซึ่งได้รับความ สนใจมากนะครับวันพฤหัสศุกร์ก็เป็นการตรวจโรคทั่วไปนะครับ นอกจากนี้เราก็ จัดชุดทันตกรรมนะครับมาไว้ที่ค่ายสิรินธรแห่งนี้นะครับซึ่ง ชุดทันตกรรมของค่ายสิรินธรเนี่ยจะเป็นชุดที่เรียกว่าเราทำครบวงจรนะครับตั้งแต่ว่าเรา มีการถอนฟันนะครับอุดฟันขูดหินปูน ตรวจรักษา รากฟันนะครับรักษารากฟันกระทั่งการศัลยกรรมช่องปากและก็ท้ายสุดก็คือเรื่องของการใส่ฟันปลอมนะครับเห็นว่าเรา ทำครบวงจรในเรื่องของชุดทันตกรรมของค่ายสิรินธรนะครับเรามีศูนย์ส่งเสริมสุขภาพด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าสถิตอันนี้ก็ ทาง ท่านแม่ทัพก็ได้ให้ศูนย์แพทย์ทหารบกเป็นคนดำเนินการดูแลด้วยนะครับอันนี้คืองานหลักๆที่เราดำเนินการนะครับ งานในเรื่องของการใส่ฟันปลอมเนี่ยทุกวันนะครับต้องทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับให้ประชาชนเนี่ยมาเข้าถึงหรือมามีโอกาสได้รับ การทำฟันปลอมเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เป็นดำริของท่านแม่ทัพภาคที่สี่ครับ
ศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ามีกำลังพลทั้งสิ้น หกสิบ นายนะคะโดยกำลังพลส่วนหนึ่งจะไปปฏิบัติหน้าที่ในการประสานงานในกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าและการบริการทันตกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนกำลังพลและครอบครัวภายในค่ายสิรินธรค่ะโดยมีพันเอกยุทธนาคันธารองหัวหน้าศูนย์รับผิดชอบรถทันตกรรมเคลื่อนที่ซึ่งจอดให้บริการประชาชนณค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะผ่านโครงการคืนรอยยิ้มสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพลโทพิเชษฐ์วิสัยจรแม่ทัพภาคสี่เพื่อที่จะให้ประชาชนที่มีฐานะยากจนหรือด้อยโอกาสนะคะทางสังคมในพื้นที่ห่างไกลนะคะซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจต่างๆมารับบริการด้านทันตกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นการถอนฟันขูดหินปูนการจัดใส่ฟันปลอมหรือโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะเพื่อรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขของทุกคนในพื้นที่นะคะซึ่งโครงการนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีและประชาชนก็ได้รับโอกาสในการทำฟันอย่างเท่าเทียมกันค่ะปัจจุบันนะคะก็มีมวลชนจากจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเดินทางเข้ามารับบริการทันตกรรมด้วยตัวเองนะคะหรือก็จะมีหน่วยทหารเฉพาะกิจในพื้นที่รับผิดชอบนำมาค่ะ
เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อน ให้เรียบร้อยก่อนแบบว่าให้เหงือกมันแห้งสังเหงือกบางทีแบบบางคนอาจจะ ถอนถอนฟันไปเร็ว แล้วก็อยากจะรีบทำแต่ว่า เหงือกเนี่ยพอมันพอรีบถอนไปแล้วเนี่ยเหงือกมันยังจะต้องยุบตัวลงไปอีกอีกครั้งหนึ่งจะให้ดีเนี่ยต้องให้เหงือกมันแห้งก่อนประมาณประมาณแปดสัปดาห์ หลังจากที่เราลองพิมพ์ปาก ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วครับขั้นตอนที่สองมีการลองเหงือก ลองเหงือกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างฟันบนกับฟันล่าง แต่อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากเราส่งแลบไปแล้วแลบจะทำเรียงเม็ดฟัน ขึ้นบน ขึ้นบนโครงเหงือก อันนี้เป็นการปรับ ปรับความสัมพันธ์ระหว่างฟันบนกับฟันล่าง เพื่อให้มันหลังจากแลบทำมาแล้วเนี่ยเป็นการปรับละเอียด ก่อนที่จะจะให้คนไข้กลับนำไปใช้ที่บ้านนะ ถ้าไม่ปรับตอนนี้บางทีอาจจะไป อาจจะไปสูงมีตำแหน่งสูง มีสีปรากฏขึ้นที่ตรงจุดที่สูง จุดที่สูงนะแล้วก็จุดที่สูงนี่แหละ แบบว่าไป ละกอลบจุดสูงออก เพื่อให้ เพื่อให้คนไข้สามารถเคี้ยวได้อย่างสมบูรณ์นะวันหนึ่งเราเห็นรอยยิ้มของคนไข้แล้วมีความสุข ตั้งแต่รับราชการมาสามสิบกว่าปีเนี่ย ตอนนี้แบบว่าได้ใช้ความรู้ความสามารถ อย่างเต็มที่แล้วก็แบบว่า อยากจะทำงานแล้วก็ ฝากอะไรไว้ใน ในแผ่นดินบ้างอะไรใช่ใช่ที่แบบว่า ทหารเล็กๆตัวเล็กๆคนหนึ่งสามารถทำได้ โอเคโอเคนะโอเคแล้วไปเรียนมอกาเซะแม่ทัพนะขอบคุณครับก็ซีเดียวซียุง ซียุง
ซึ่งนอกจากจะลดความหวาดระแวงแล้วเนี่ยนะคะยังสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยนะคะก็เป็นการสร้างเครือข่ายข่าวสารด้วยการรักษาความสงบนะคะและให้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของในส่วนของหน่วยราชการต่างๆนั่นเองนะคะ
ก็เจ็บป่วยนิดหน่อยก็ความดันอะไรก็ ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ก็โอเคผ่านบริการดีประทับใจมาก
ผมมาช่วยเกือบปีแล้วช่วยทุกคนนั่นแหละพี่น้องที่ลำบากอะไรช่วยอุ้มช่วยอะไรพี่น้องเรานะคนไทยด้วยกันถ้าเรามาช่วยแล้วใครจะช่วย ต้องช่วยพี่น้องเรา คนที่อ่อนแอเราเป็นคนแข็งแรงต้องช่วยเขาดันภาษาบางทีเขาภาษาไม่รู้ สื่อกันไม่รู้เรื่องเราต้องมันเป็นสื่อให้เขา มาช่วยกัน
ฟันแท้ย่อมดีกว่าฟันปลอมนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่สำหรับประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดแล้วเนี่ยนะคะฟันปลอมก็มีความหมายต่อพวกเขามากกว่านะคะความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะอาหารมื้อแรกหลังจากการถือศีลอดในปีนี้จะอร่อยกว่าหลายปีที่ผ่านมาค่ะภารกิจของทหารในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนยังมีอะไรอีกบ้างติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
แม่บอกว่ามันเป็นโอกาสดีของชีวิต แล้วหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยว เฮ้ย กินข้าว
โอกาสอยู่ตรงหน้าเราตลอดนั่นแหละ อยู่ที่ใจเราจะเปิดรับ หรือปล่อยมันผ่านไปวันๆ
โครงการทำดีมีอาชีพเชื่อมเยาวชนนอกระบบการศึกษา สามสิบเอ็ด จังหวัดชายแดนไทย สู่ประสบการณ์ความรู้ใหม่ เพื่อเป็นทุนในการดำรงชีวิต โดยกองทัพบกและกอรมน
วันนี้เยาวชนไทยมีความมานะภาคเพียร เพราะเรามีแบบอย่างที่ดี ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กองทัพบก และโครงการทำดีมีอาชีพ
คุณผู้ชมคะแม้ภาคใต้จะมีฝนตกชุกมากกว่าภาคใดๆในประเทศไทยนะคะแต่ก็ประสบปัญหาภัยแล้งค่ะในฤดูร้อนเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งในภารกิจของทหารนะคะซึ่งลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคือการเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรท้องถิ่นนะคะและก็ประชาชนให้มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างฝายชะลอน้ำกันค่ะ
ในส่วนการดำเนินการของชกนราธิวาสสามสิบสองนะครับเรามีที่ปรึกษานะครับคือท่านอาจารย์เพทายปทุมทองนะครับซึ่งวันนี้ท่านท่านไม่ได้มานะครับแล้วก็ท่านเป็นผู้อำนวยการกองฝายในหลวงอยู่นะครับท่าน มีความรู้เรื่องเรื่องการสร้างฝายลักษณะว่าเป็นเป็นฝาย ของชาวบ้านนะครับหรือว่าฝายแมวเนี่ยมามาหลายแห่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือนะครับ ซึ่งขั้นตอนเนี่ย ท่านได้ แนะนำกับทางชกนราธิวาสสามสิบสองโดยตลอดว่าให้ สร้างความเชื่อมั่นหรือสร้างศรัทธากับชาวบ้านในพื้นที่ก่อนครับโดยการทำตัวอย่างให้ชาวบ้านเห็นว่า ในพื้นที่ภาคใต้แห่งนี้มันไม่ได้ขาดน้ำนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยขาดการบริหารจัดการน้ำที่ดีนะครับท่านก็สร้างฝายตัวอย่างขึ้นมาฝายหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้ชาวบ้านเนี่ยไปดูซึ่งชาวบ้านเขาดูเนี่ยประมาณสักสองวันเขาก็เห็นว่า สายน้ำเล็กๆเนี่ยเพียงแค่ชั่วคืนเดียวเนี่ยมันก็สามารถทดให้ขึ้นมาท่วมหัวได้ซึ่งซึ่งก็เกิด ทำให้ชาวบ้านเขาเกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการเชิญ เชิญหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนร่วมกันนะครับโดยชี้เห็นถึงถึงปัญหาแล้วก็เสนอแนะวิธีการแก้ปัญหาโดยโดยตรงนี้เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นทางอบตไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอหรือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแม้กระทั่งชาวบ้านเองเนี่ยทุกคนเขาก็ได้เข้ามาประชุมแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันนะครับซึ่งตอนนี้ฝายหลักเนี่ยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการต่อท่อเนี่ยเพื่อเพื่อนำน้ำไปใช้ที่โรงเรียนร่มเกล้าโครงการนี้เนี่ยคือเราคิดแต่ว่าเราเราจะเอาน้ำไปใช้ซึ่งผลที่ได้เนี่ยมันไม่ได้ว่าเราเราได้น้ำหรือว่าเราได้ฝายอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจากภาพด้านหลังจะเห็นว่าเราได้ความกลมเกลียวของชาวบ้านด้วยซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับสำหรับอำเภอยี่งอก็ปกติน้ำจะท่วมทุกปีนะครับแล้วก็ฝายแบบนี้ถ้าเกิดเราสร้าง เอาไว้ตามลำธารทุกเส้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะจะช่วยในเรื่องของการชะลอน้ำได้เพราะว่า ในแต่ละลำธารเนี่ยเราจะไม่ได้สร้างแค่ฝายเดียวนะครับเราสร้างเป็นชั้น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 ขึ้นไปซึ่งแต่ละสายเนี่ยแต่ละฝายเนี่ยก็จะช่วยชะลอการไหลของน้ำตลอดจนความรุนแรงของน้ำนะครับก็ปัญหาน้ำท่วมคิดว่าถ้าทำมากขึ้นเนี่ยผมว่าดีขึ้นครับ
โต๊ะแก่คือชื่อของลำห้วยซึ่งมีน้ำดื่มน้ำใช้ตลอดทั้งปีสำหรับประชาชนในพื้นที่บ้านนากอตำบลจอเบาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะคะเหนือต้นน้ำนะคะของโต๊ะแก่เนี่ยคือฝายค่ะฝายศรัทธาซึ่งเป็นฝายถาวรที่มีความสำคัญต่อโรงเรียนร่มเกล้าและชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างมากเลยล่ะค่ะ
เป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับชาวอำเภอยี่งอ
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันในสมัยนั้นเขาไม่มีโรงเรียน
อืม
มัธยมพระองค์ก็เลยตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นประกอบกับพื้นที่ตรงนี้เป็นนักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนไทยมุสลิม
ค่ะ
พระองค์ก็เลยมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ไว้เบื้องต้นว่าโรงเรียนนี้ควรจะสอนสองหลักสูตรคือสอนทั้งวิชาสามัญวิชาศาสนาและก็มีอาชีพเพื่อเขาจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม ค่ะ
ก็เป็นโครงการเกิดโรงเรียนนี้ขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นอีกสักประมาณ สองสาม ปีนะฮะพระองค์ท่านเสด็จลงมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากโรงเรียนไม่มีน้ำฮะมันอยู่บนที่ที่มันอยู่บนภูเขา
อืม
พระองค์ก็เลย สำรวจนะพระองค์ท่านไปสำรวจด้วยตัวพระองค์ท่านเองนะฮะที่คลองโต๊ะแกที่ตำบลจอบอก
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูว่าคลองคลองเก็บน้ำนี้สามารถที่จะดึงน้ำมาใช้ในโรงเรียนร่มเกล้าได้
อืม
พระองค์ท่านก็เลยทำเป็นโครงการชลประทานร่มเกล้า
ค่ะ
โดยเอาน้ำจากคลองโต๊ะแกผ่านระบบชลประทานมาเก็บไว้บนอ่างเก็บน้ำของโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานี่เป็นที่มาของฝายต้นน้ำจริงๆครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะฮะชาวบ้านจะพูดกันติดปากว่าเป็นน้ำของในหลวง
อืม ค่ะ อืม
ที่ในหลวงพระราชทานมาให้ว่าน้ำเหล่านี้ใช้ฟรีมันก็เลยมีปัญหาตามกันว่ามีการเจาะใช้น้ำกันอย่างไม่มีระบบมันนะฮะ
ค่ะ อืม
น้ำก็เลยออกไปกระจายไปข้างน้ำมันไม่มีใช้
ค่ะ
ว่าพระเทพเสด็จเมื่อวันที่ยี่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองพระองค์ท่านก็บอกว่าให้จัดการปรับปรุงเรื่องฝายนี้ใหม่
อืม
แล้วก็เอาน้ำเหล่านี้ให้ชาวบ้านได้ใช้ด้วย ก็เลยมีโครงการฝายสิบสามฝายนี้ตามขึ้นมาว่าเราจะทำอะไรให้ได้เก็บกักน้ำที่
ค่ะ
เอาไว้ในช่วงหน้าแล้งให้มาถึงโรงเรียนส่วนหนึ่งและให้กับชาวบ้านได้ใช้ชาวบ้านก็เลยมาร่วมแรงร่วมใจกันที่ทำฝาย
ค่ะ ทำฝ่ายสิบสามฝ่ายอืม
จอบอกกันในวันนี้ครับโดยโรงเรียนก็เป็นต้นหลักมีทหารนาวิกโยธินทุกสมัยก็เข้ามาร่วมกันตรงนี้นะมีทั้งมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ชาวบ้านชาวบ้านก็จะได้เข้ามาใช้
อืม
ก็เป็นโครงการที่เป็นความ ต้องการจริงๆของชาวบ้านในพื้นที่นี้จริงๆฮะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการสร้างฝายนะคะไม่เพียงแต่ที่จะทำให้นักเรียนมีน้ำไว้ใช้นะคะในการละหมาดเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะประชาชนในพื้นที่ตำบลจอบอกก็มีน้ำไว้อุปโภคด้วยเช่นเดียวกันค่ะจึงมาขอความร่วมมือร่วมใจนะคะการก่อสร้างฝายเพิ่มอีกตั้งสิบสามแห่งนะคะโดยมีหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบสองประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดสร้างฝายทั้งหมดค่ะ
อ่าพอดีแต่ก่อนนั้นก่อนทำ